พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเลวีนิติบทที่ 22 การใช้ของถวายที่บริสุทธิ์ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงบอกอาโรนกับบุตรหลานของเขา ให้ปฏิบัติต่อของถวายที่บริสุทธิ์ของคนอิสราเอล ที่ถวายแก่เราด้วยความระมัดระวัง เพื่อว่าเขาทั้งหลายจะไม่ทำให้นามของเราเป็นมลทิน เราคือยาเวห์ จงกล่าวแก่พวกเขาว่า ถ้าชายคนใดในพงศ์พันธุ์ของเจ้า ตลอดชั่วชาติพันธุ์ เข้าใกล้ของถวายที่บริสุทธิ์ ซึ่งคนอิสราเอลถวายแด่พระยาเวห์ ขณะที่เขามีมลทินอยู่ จะต้องไล่คนนั้นออกไปให้พ้นหน้าเรา เราคือยาเวห์ ห้ามเชื้อสายของอาโรนคนใด ที่เป็นโรคเรื้อน หรือมีสิ่งไหลออกมารับประทานของถวายที่บริสุทธิ์ จนกว่าเขาจะสะอาด ผู้ใดแตะต้องสิ่งที่เป็นมลทิน โดยแตะต้องศพ หรือผู้มีน้ำกามไหลออก ผู้ใดแตะต้องบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนที่ติดพื้นดิน ซึ่งทำให้เขาเป็นมลทิน หรือแตะต้องคน ซึ่งอาจทำให้เขาเป็นมลทิน ไม่ว่าจะเป็นมลทินแบบใดก็ตาม บุคคลผู้แตะต้องสิ่งเหล่านี้ต้องเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเย็น และจะรับประทานของถวายบริสุทธิ์ไม่ได้ นอกจากเขาจะอาบน้ำชำระตัวเสียก่อน เมื่อดวงอาทิตย์ตกเขาก็สะอาด ภายหลังเขาจึงรับประทานของถวายบริสุทธิ์ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นอาหารของเขา สิ่งใดที่ตายเอง หรือถูกสัตว์กัดตาย ห้ามรับประทาน และทำให้ตัวเองเป็นมลทินด้วยสิ่งเหล่านี้ เราคือยาเวห์ เพราะฉะนั้นเขาทั้งหลายต้องรักษาคำบัญชาของเรา เพื่อเขาจะไม่ต้องรับโทษ เพราะการทำให้ตนเองเป็นมลทินและตาย เมื่อพวกเขาทำของถวายที่บริสุทธิ์เป็นมลทิน เราคือยาเวห์ผู้ชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์ ห้ามคนภายนอกรับประทานของถวายที่บริสุทธิ์ ห้ามผู้มาอาศัยอยู่กับปุโรหิตหรือลูกจ้างรับประทานของถวายที่บริสุทธิ์นั้น แต่ถ้าปุโรหิตคนหนึ่งซื้อทาสมาด้วยเงินที่เป็นทรัพย์ของตน ทาสนั้นจะรับประทานก็ได้ และผู้เกิดในครัวเรือนของปุโรหิตรับประทานอาหารนั้นได้ ถ้าบุตรสาวของปุโรหิตไปแต่งงานกับคนภายนอก เธอก็รับประทานเครื่องถวายที่บริสุทธิ์นั้นไม่ได้ ถ้าบุตรสาวของปุโรหิตเป็นแม่ม่ายหรือแม่ร้าง และไม่มีบุตร และกลับมาอยู่บ้านบิดาอย่างเมื่อยังสาว นางรับประทานอาหารของบิดาได้ แต่คนภายนอกรับประทานไม่ได้ ถ้าคนใดรับประทานของถวายบริสุทธิ์โดยไม่เจตนา เขาจะต้องเพิ่มค่าของนั้น1 ใน 5และมอบของถวายบริสุทธิ์นั้นแก่ปุโรหิต ห้ามปุโรหิตทำของถวายที่บริสุทธิ์ของคนอิสราเอลที่นำมาถวายแด่พระยาเวห์เป็นมลทิน ซึ่งจะทำให้เขารับโทษด้วยความผิดที่รับประทานของถวายที่บริสุทธิ์ เพราะเราคือยาเวห์ผู้ชำระเขาให้บริสุทธิ์ เครื่องบูชาที่พระเจ้าโปรดปราน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงกล่าวแก่อาโรนและบุตรหลานของเขา และแก่คนอิสราเอลทั้งหมดว่า เมื่อคนอิสราเอลหรือคนต่างด้าวในอิสราเอลคนใด ถวายเครื่องบูชา เป็นเครื่องแก้บน หรือเครื่องบูชาด้วยใจสมัคร ซึ่งถวายแด่พระยาเวห์ เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว เพื่อให้พวกเจ้าเป็นที่โปรดปราน จงถวายสัตว์ตัวผู้ ปราศจากตำหนิ คือโคผู้ หรือแกะหรือแพะ ห้ามถวายสิ่งใดที่มีตำหนิ เพราะพวกเจ้าจะไม่เป็นที่โปรดปราน เมื่อคนใดถวายเครื่องสันติบูชาแด่พระยาเวห์เพื่อแก้บน หรือถวายด้วยใจสมัคร เป็นสัตว์ที่ได้มาจากฝูงโค หรือฝูงแพะแกะ สัตว์นั้นต้องไม่มีตำหนิ จึงจะเป็นที่โปรดปราน สัตว์นั้นจะต้องไม่มีตำหนิเลย สัตว์ที่ตาบอดหรือพิการ หรือมีแผล หรือมีสิ่งไหลออก หรือเป็นขี้กลาก หรือเป็นสะเก็ดผิวหนัง ห้ามนำมาถวายแด่พระยาเวห์ หรือนำมาเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟ บนแท่นถวายแด่พระยาเวห์ โคหรือลูกแกะที่มีอวัยวะยาวเกินไป หรือสั้นเกินไปสักส่วนหนึ่ง ท่านจะนำมาถวายเป็นเครื่องบูชาด้วยใจสมัครก็ได้ แต่ถ้าเป็นเครื่องบูชาแก้บน จะไม่เป็นที่โปรดปราน สัตว์ตัวใดที่มีลูกอัณฑะช้ำ หรือถูกทุบ หรือฉีกขาด หรือมีรอยตัด ห้ามนำมาถวายแด่พระยาเวห์ ให้เป็นเครื่องบูชาในแผ่นดินของพวกเจ้า ห้ามนำสัตว์เหล่านี้ซึ่งได้มาจากคนต่างด้าว ถวายเป็นพระกยาหารแห่งพระเจ้าของเจ้า เพราะสัตว์นั้นมีตำหนิ ด้วยความพิการ พวกเจ้าจึงไม่เป็นที่โปรดปราน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า เมื่อโคหรือแกะหรือแพะเกิดมา ให้อยู่กับแม่7 วัน ตั้งแต่วันที่8เป็นต้นไป จะใช้เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟ ถวายแด่พระยาเวห์ก็เป็นที่โปรดปราน ไม่ว่าแม่สัตว์นั้นจะเป็นโคหรือแกะก็ดี ห้ามฆ่ามันพร้อมกับลูกของมันในวันเดียวกัน เมื่อถวายเครื่องสัตวบูชา เป็นเครื่องบูชาขอบพระคุณแด่พระยาเวห์ จงถวายเครื่องสัตวบูชานั้น ให้เป็นที่โปรดปราน จงรับประทานเครื่องบูชานั้น ในวันถวายเครื่องบูชา ห้ามเหลือไว้จนรุ่งเช้า เราคือยาเวห์ เพราะฉะนั้นเจ้าจงรักษาบัญญัติของเรา และทำตาม เราคือยาเวห์ ห้ามทำให้นามบริสุทธิ์ของเราเป็นที่เหยียดหยาม แต่ให้เราเป็นที่สรรเสริญในหมู่คนอิสราเอล เราคือยาเวห์ผู้ชำระเจ้าให้บริสุทธิ์ ผู้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์เพื่อเป็นพระเจ้าของเจ้า เราคือยาเวห์